แกงขี้เหล็กจ้าวันนี้ต้มน้ำเดียวเลยเด้อนี่ค่ะ ต้มน้ำเดียวเลย รอหม้อเดือดก่อน รอหม้อเดือดก่อนนะคะ หม้อเดือดแล้วเด้อจ้า ชิมแล้วเดี๋ยวมาใส่ผักกันดีกว่า ใส่ผักใส่ผัก แกงขี้เหล็กแซ่บๆเลยค่ะวันนี้ ถ้าผู้ใดชอบหนังก็ใส่หนังได้เลยจ้า แต่นี่แกงปลาปลาเลยค่ะ แกงปลาปลาบ่ได้ใส่หนังค่ะ ไม่ได้ใส่หนัง ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ลูกโดด น้ำปลาร้า ผงปรุงรสพอค่ะ แกงแบบลูกทุ่งลูกทุ่งบ่ใส่หนัง บางคนเพิ่นชอบหนังก็ใส่หนังได้จ้ะ หนังหมูหนัง เนื้อแล้วแต่คนชอบจ้ะทองสุขแกงปลาปลา ต้มน้ำเดียวจ้ะ ต้มน้ำเดียว เพิ่นก็จะออกรสชาติกลมกล่อมค่ะ อร่อย เดี๋ยวชิมอีกจักรอบก่อนจ้ะ หอมแซ่บค่ะ เดี๋ยวยกหม้อลงมาก่อนจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ แกงผักนางเหล็ก <coughs> ผักขี้เหล็กค่ะ ใส่ใบยะนาง แกงแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลยค่ะ หอม <coughs> หอมชะอมค่ะ หอมชะอม พริกลูกโดด พริกน้อยลูกโดดนะคะ แล้วก็ใส่ ผักอีตู่ แกงแบบบ้านๆเฮาเลยเด้อค่ะ นี่จ้า เสร็จเรียบร้อย แกงขี้เหล็กแซ่บๆ หอม กินกับข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ หากบักพริกหน่วยกับ แจงคุณเหล็ก แจงคุณเหล็กเลยค่ะ แซ่บๆเลย ใส่น้ำปลาแดกนัวๆจักหน่อยเด้อจ้ะ แซ่บ พร้อมแล้วจ้า พร้อมแล้ว แกงผักขี้เหล็กเฮา แซ่บๆเลยค่ะ เมนูวันนี้ ขมน้อยๆค่ะ ขมน้อยๆ ขมบ่หลาย ต้มน้ำเดียวเด้อจ้านี่ ต้มน้ำเดียวยังหม้อบักใหญ่อยู่ค่ะ หม้อบักใหญ่เลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มาชมแกงขี้เหล็กนำกันค่ะ ขอบคุณมากๆเลย ขอจบคลิปก่อนจ้า เมนูแกงผักขี้เหล็กด้วยจ้า วันนี้แกงผักขี้เหล็ก มีลูกโดดด้วย ใส่ชะอมพร้อม หอมๆ นี่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า แกงผักขี้เหล็ก